สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาแนะนำเกม Kitchen Fang เนาะ ซึ่งเป็นเกมแนวการทำอาหารเนาะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ อยากรู้แล้วก็เชิญรับชมได้เลยค่ะ วิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากเลยเนาะ ก็เพื่อนๆก็แค่ทำตามกดตามที่ลูกศรมันบอกอันนี้
อืม
เขาก็แบบทำหัดทำสเต็กเนาะ นี่จะมีลูกค้ามายืนรอใช่ไหมล่ะว่าเออเราต้องการกินสเต็กนะ เป็นสเต็กแบบ แบบอะไรอะ แบบตามที่ลูกค้าต้องการอะเหมือนลูกค้าคนเนี้ยต้องการสเต็ก เออมันมีสเต็กผักสเต็กครีมแล้วก็สเต็กไอเนี้ยมะเขือเทศเรียกไม่เคยถูกสักทีหนึ่งกับมะเขือเทศไม่รู้เป็นอะไรอะเนาะเขาอ้านี่คือแบบเราต้องรีบแบบรีบทำเลยนะเพื่อนๆไม่นั้นแบบตัวละครแบบไม่พอใจนี่คือแบบเราอาจจะไม่ผ่าน quest ได้นะเพื่อนๆ ถ้าใครคิดว่าตัวเองแบบว่ามือเร็วมือไวเล่นเกมเก่งหรือว่าแบบกดเร็วมากอะไรแบบเนี้ยเขาแนะนำเลยนะเกมเนี้ยเหมาะกับคนที่แบบเฮ้ยท้าทายความสามารถตัวเองอะเราอะกดไวนะอะไรประมาณเนี้ยก็ลองดูเนาะเพื่อนๆนี่ลูกค้าแบบมาเยอะมากสั่งแต่สเต็กอะทำไมไม่สั่งเบียร์บ้างอะเนี่ยคือแบบเตาแบบคือรีบทำมากอะแล้วก็ทำผิดด้วย
อืม
<laughs> เอาไปเลยจ้าไปเลยอ้าวทำไมฉันถึงทำแบบนี้ล่ะอ้าวยิ่งรีบกลายเป็นว่ายิ่งช้าแบบตื่นเต้นอะเอ้ยเขาต้องแพ้แน่เลยอะรอบนี้ตื่นเต้นอะทุกคนแบบเออเนี่ยมือใหม่เขาเรียกมือใหม่หัดขับก็อย่างเงี้ยแหละผ่านไหมเนี่ยอีกนิดเดียวตกลงเขาไม่ผ่านเนาะเพื่อนๆก็เนี่ยแหละสำหรับคนที่แบบกดไวๆจริงๆด้วยจัดไปเลยจัดไปเลยจัดไปครับจัดไปเนี่ยเขาอยากให้เพื่อนๆมาเล่นมากเลยนะมันสนุกมากอ่ะโหกดแบบกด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 อย่างเดียวเลยอะนี่อ้าวผ่านแล้วเนี่ยผ่านก็ได้เหรียญเนาะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นด่านที่เก้านี่เขาก็มาซื้อเนาะซื้อเนื้ออัปเกรดเนื้อนิดนึงอัปเกรดผักด้วยไม่ได้นะเดี๋ยวแบบกดไม่ทันอีกไงก็เลยแบบอัปเกรดเยอะๆไว้ก่อนปุ๊บทำผ่านเราได้กุญแจแล้วนะเพื่อนๆอ๋อห้ามกดทิ้งนะแต่ว่าเรากดทิ้งไปเยอะเลยนะก่อนหน้านี้ เอาไปเลยค่ะเบียร์ ว่าไงพี่ชาย เอาอะไรดีคะ นี่เป็นไงล่ะ
อืม
เสิร์ฟเลย สเต็กกับผักสลัดแล้วก็อะไรเนี่ย ฮ่า เอ้ย สงสารตัวเองแล้วนะเนี่ย ไม่นะ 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 ผ่าน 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 เราอัปเกรดเนื้อมาแล้ว เราต้องผ่านเนาะเพื่อนๆ
อืม อือฮึ
โอ้ มีแต่คนสั่งสเต็กอะ ทำไม่ทันแล้วจ้ะพี่สาว อ้าย เบียร์เบียร์เบียร์ เฮ้ย มีคนมาสั่งเบียร์ด้วยดีใจมาก เอ้ย สเต็กจะไหม้แล้ว อ้า นึกว่าแบบไหม้อ่ะ โห เกือบแล้ว
Mhm.
ใกล้ละ ใกล้จะไหม้ละ เฮ้ย เร็ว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  นี่แหละ เขาเรียกว่าเกมสำหรับคนมือไวนะเพื่อนๆ นี่เขาผ่านแล้วนะด่านที่เก้าเนี่ย เป็นไง เป็นไงล่ะทุกคน เป็นไงล่ะ อันนี้แบบเอาแบบกดชอบเนาะ ก็คือ ถ้ามีคนแบบว่าให้ชื่นชอบเราอะ ก็แสดงว่าเราก็จะผ่าน quest นะเพื่อนๆ อันนี้เขาอัปเกรดเตานิดนึง สามดาวแล้ว ถาดก็สามดาว เอาสิ คราวนี้แหละ ปิ้งกันสนุกเลย จัดไปค่ะ นี่เอาไลค์จาก จากผู้กินเนี่ย เก้าไลค์ จัดไป โห ทำไมทำเร็วจังเลย ปุ๊บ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  ทันไหมเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็ทันเนาะเพื่อนๆ นี่ มาแล้ว เขาได้ไลค์แล้วนะหนึ่งคนเนี่ย
Mhm.
อ้าย ได้ไลค์ เฮ้ย ได้ไลค์แค่คนเดียว งานเข้าแล้ว เอ้ย สองแล้ว สองแล้ว
อืม
ต้องได้ไลค์ทั้งหมดเก้าไลค์นะ แต่ว่าคนมีจำนวนทั้งหมดสิบคนอะ
อืม
จะได้ครบไหมเนี่ย โอ้ยไม่ครบอะ
อือฮึ
เราไม่ผ่านแน่เลย เย้ ห้าละ มากินเยอะๆเลยนะคะ ร้านนี้แบบปิ้งให้ฟรีเลย เงินไม่ต้องจ่าย นี่ไง นี่ไง มาแล้ โอ้ยขาดอีกตั้งหลายคนอะแต่ว่าเขากดไปแบบว่าทำต่อไปเลยเนาะ ไม่อยากกดเข้าใหม่อะอุตส่าห์แบบใช้เพชรเลยนะเนี่ย เย้ ผ่านแล้วเนาะ เพราะว่ามันได้ทำการปิดแล้วเนี่ย เป็นไงบ้างเพื่อนๆ นี่เขาก็ผ่านอีกแล้วเนาะเขาผ่านอันที่ สิบไปแล้วเขาจะมาด่านที่สิบเอ็ดเนาะ เป้าหมายก็คือเวลา คือเราต้องทำให้เร็วเนาะเพื่อนๆ จัดไป เวลาเก้าสิบนาทีเขาก็ไม่รู้ว่าทำผ่านไหมนะ เบียร์สอง อ้าว นี่ไง เบียร์สองเบียร์สอง
อืม
สเต็ก แล้วก็เบียร์สอง รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
อือฮึ
รีบทำอยู่จ้า โห
อืม
โอ้โห มาอีกแล้ว ทันไหมเนี่ย อ้าว อ้าว ตายแน่ ตายแน่ ไม่ทันแน่ๆเลยอะ ทำไมไม่ส่งสเต็กไปล่ะลูกก็เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ้าจะไม่แล้ว เนี่ย บางทีเขาก็แบบมีลืมบ้างนะเพื่อนๆ คือแบบรีบแบบมือสั่นมากอะ
อืม อือฮึ
จิ้มแล้วจิ้มอีก จิ้มแล้วจิ้มอีกอะแบบอื้อหือ <laughs> ผ่านด้วย ไม่คิดว่าจะผ่านนะ เพราะแบบดูแล้วคนมารอเยอะมากเลย นี่ด่านที่สิบเอ็ด ว้าว กดไปเลยเพื่อนๆ เรายังไงเราก็ต้องมือไวอยู่แล้วเนาะ เราก็กดไปเลย
อือฮึ อืม
ประมาณนี้เลยจ้า มีเบียร์ด้วยนะเพื่อนๆ นี่ของเขา
อืม
ชอบดนตรีมากอะ โอ้ยมาอีกแล้ว ทันไหมเนี่ย ทัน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 
อือฮึ
ทัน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 คือบอกตัวเองตลอดนะแบบเฮ้ยทัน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 แต่ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นอะเนาะมันก็เหมือนจะทันแล้วก็เหมือนจะไม่ทันเนาะเพื่อนเหลืออีกหนึ่งคนแล้วเหลืออีกหนึ่งคนแล้ว เย้ผ่านแล้วเนาะเพื่อนๆถ้าว่ายังไงเขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆ เป็นไปได้ก็อยากให้เพื่อนๆมาช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องเขาให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปจากเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวเขาก็จะรีบลงให้เพื่อนๆดูเลยเนาะ อาจจะลงเป็นช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าว่างวันอื่นก็ถ้าว่างก็คือลงเหมือนกัน ยังไงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ